เหลือใจเจ้าของ หัวตัวตีเข้าไปเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาเล่นเป็นมะเร็งกิงกองสารน้องกองแกงมาลงมาแรงมันมาลงกองแปงงงแงงงงแงงในชีวิตเธอ
สวัสดีค่ะ เช้านี้เอากลับมาเรื่องที่เพิ่งลงคลิปไปอีกทีหนึ่งนะคะ ดิฉันคิดอยู่แล้วเชียวว่าพอรู้ว่าตัวเองพลาดตรงไหน ไอ้ไหลจะต้องกลับไป พยายามแก้นะคะ เมื่อคืนนี้ในเรื่องยอดเงินแล้วตัวเองเขียนผิดสรุปผิดนะคะ ตัวเลขเป็น 30,800 แต่ในวงเล็บตัวอักษรเป็น 30,300 พอตอนเช้าดิฉันกลับเข้ามาดูเนี่ยภาพที่คุณเห็นเนี่ยเห็นไหมคะ ณแต่บ้านกกอกหนูนาฟาร์ม VIP อีเรียเดอจูและในวงเล็บก็คือ modify modify คือแก้ไขนะคะ เขาแก้ไขตรงไหนรู้ไหมคะ ปึ๊บไล่สายตาลงมาไล่สายตาลงมาเรื่อยๆ จะเห็นว่าสรุปยอดครับ 30,800 งวดนี้นะคะ ไม่มีวงเล็บว่าตัวอักษรคือ 30,300 อย่างครั้งแรกนะคะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะคือสันดานไอ้ไหล นี่คือสันดานไอ้ไหล เมื่อคืนถ้ายอมรับโอเคผมนั่นผมนี่ผมพลาดตรงนี้ไป แล้วที่สำคัญคือตัวเองตอนไปมอบเนี่ยมอบแค่ 30,300 จริงๆเพราะไปกดเงินมาแค่นี้นายกิติศักดิ์เนี่ยมาเติมให้อีก500ที่หลังเขาก็ยังพูดอยู่ว่าเดี๋ยวจะไป กดเอามาให้อีก พอมีใครติงมีใครพูดอะไรนิดหนึ่งจะต้องยอมไม่ได้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะ เงินแค่500นี่เป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรใหญ่โตมากมายก่ายกอง แต่เวลาเงินทิปที่ได้เป็นหมื่นเงียบกริบเงียบกริบ นี่คือสันดานไอ้กระดูกอ่อนคนกระจอกค่ะอย่างว่านะคะตอนนี้หลายอย่างรุมเร้ามากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สวนยางน้อยรุมเร้าจริงๆค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าไอ้คนนี้มันจะดิ้นอย่างไรนะคะ โดยเฉพาะการพูดว่าที่ตรงนั้นใครๆก็รู้กันถ้าที่ตรงนั้นใครๆก็รู้กันว่ามันเป็นยังไง มึงเข้าไปรุกทำไมในเมื่อมึงก็รู้อยู่ว่าไม่ใช่ที่มึง เข้าไปรุกไปแผ้วทางทำไม มันมีภาพถ่ายทางอากาศซึ่งป่าไม้เองเขาก็บอกว่าเขาเทียบภาพถ่ายทางอากาศ10 ปีก่อน มันเป็นป่า ตอนนี้มันถูกแผ้วทางทำเป็นสวนยาง เพราะฉะนั้นเนี่ยป่าไม้เขา ตรวจสอบได้ คลิปที่คุณแจ้งว่าคุณเข้าไปทำสวนยางคุณสวนยางที่รักของเราเดี๋ยวจะมาปลูกเติมมันชัดเจนพอนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามจะหลอกตัวเองตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะโดนคนเดียวหรือโคตรพ่อโคตรแม่คุณจะโดนด้วย ถ้าเป็นลูกผู้ชายแมนแมนจริง อย่าลากเอาพ่อแม่แก่ๆเข้าไปด้วยเพื่อให้ศาลสงสาร ไอ้แหละอาจจะคิดว่าถ้าพ่อแม่กูเข้ามาด้วยศาลอาจจะ เมตตาเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เขาเบาเฉพาะจำเลย ที่2ที่3ได้นะคะแต่จำเลยที่1อัดหนักเต็มที่แล้วบางทีถ้าลากพ่อแม่ไปเขาจะอัดจำเลยที่1หนักว่าไอ้คนที่เป็นตัวตั้งตัวตีน่าจะเป็นลูกแต่แทนที่จะพยายามปกป้องพ่อแม่กลับลากเอามาชิบหายด้วย คิดดูดีๆนะคะแล้วหลายคลิปที่คุณพูดอะไรออกมาเนี่ย มันจะถูกนำเข้าไปยืนยันเจตนาของคุณว่าคุณรู้ทั้งรู้นอกจากคุณจะเป็นคนที่นั่นมีหลายครั้งที่คุณพูดว่าที่ดินในกกอกนี่เป็นยังไงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตระกูลหลาโพของคุณ โดยเฉพาะพ่อคุณเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่พ่อคุณ เอาอาวุธ ที่จะทำลายป่าไปแผ้วถางช่วยคุณ คนเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านคนที่อ้างว่ารู้ดีเรื่องที่ดินไปทำแบบนี้ รอดยากจ้ะ ค่ะและนี่คือภาพเก่านะคะ ที่ยังไม่ได้แก้ไขนี่โชคดีที่ดิฉันแคปเอาไว้และยังไม่ได้ลบทิ้งไปนะคะเห็นไหมคะพอปุ๊บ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 ไล่มาข้างล่างมีตัวอักษรในวงเล็บไว้ 30,300 นะคะตามคลิปที่ดิฉันเพิ่งลงไปเมื่อเช้าอีกช่องหนึ่งอันนี้คืออะไรเอามาให้เห็นแค่ว่าคนคนนี้ สันดานในการทำงานช่วยยังไงแล้วไม่เคยรับผิด รับแต่ชอบผิดไม่รับไม่ต่างอะไรกันกับ ไอ้ผวยพี่เคยมันที่สำคัญเมื่อคืนมี FC มันพยายามจะท้วงว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้คนอื่นเข้าใจอย่างนั้นนะคะ ปรากฏว่ามันก็ ขึ้นเสียงใส่เขาฟึดฟัดฟึดฟัดแล้วก็บอกว่าต้องให้ดูตัวเลขสิสากลเขาดูตัวอักษรค่ะรู้ไว้ซะด้วยไอ้กระจอก